พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 1 กรกฎาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณจูลี่ไซเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง อุทิศตนอย่างเต็มที่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 25 เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด คุณจูลี่ไซเป็นพยานว่า
ในปี 2022 ดิฉันใช้เวลาค้นหาข้อมูลเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์ที่ไม่เคยได้ศึกษามาก่อน คือข้อความที่ดิฉันไม่เคยไฮไลท์หรือขีดเขียนในพระคัมภีร์เลย ในช่วงเช้าส่วนใหญ่ในปีนั้น ดิฉันใช้เวลาในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม ได้รับความซาบซึ้งใจในเรื่องราวเหตุการณ์ และบุคคลที่ได้อ่านพบในพันธสัญญาเดิมมากขึ้น รวมทั้งเรื่องราวการทรงเรียกเอลิชาที่ได้อ่านในพระคัมภีร์วันนี้ เมื่อเอลียาเรียกเอลิชา เอลิชาฆ่าวัวของเขาเพื่อเป็นอาหารในการจัดเลี้ยงให้กับญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน เป็นการเลี้ยงอำลา สิ่งที่สำคัญกว่านั้น เป็นการพิสูจน์ถึงการอุทิศตัวของเอลิชาในการทำอาหาร เขานำเครื่องแอก อุปกรณ์ไถนา เผาเป็นเชื้อเพลิง เป็นการแสดงว่าเขาจะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาทำแบบเดิมที่เคยทำมาก่อน เอลิชาอุทิศถวายตัวในการติดตาม และเป็นผู้ช่วยเอลียาอย่างเต็มที่ ในการติดตามพระเยซูคริสต์ให้เราปฏิเสธตนเอง และเราได้เห็นแบบอย่างที่ดีจากเอลิชาในเรื่องนี้ การเลิกนิสัยเก่าๆ หรือเลิกเดินทางเก่าที่นำไปสู่ความพินาศเป็นเรื่องยาก การตัดความสัมพันธ์กับสิ่งเสพติด หรือคนที่ขัดขวางการเดินไปกับพระเจ้าเป็นความเจ็บปวด อึดอัด ไม่สะดวกสบาย แต่เมื่อเรายิ่งใกล้ชิดกับพระเจ้า เราจะได้รับผลอันล้ำค่าและหาอะไรเปรียบไม่ได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าต้องเลิกสิ่งใด เพื่ออุทิศตนให้กับพระองค์อย่างเต็มที่ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อสัตย์ซื่อต่อการทรงเรียก ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ และแบบอย่างที่สัตย์ซื่อของเอลิชา ซึ่งแสดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นถึงความจำเป็นที่จะเลิกสิ่งไม่ดี เพื่อเข้าใกล้ติดสนิทพระองค์มากขึ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ